สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้ก็เตรียม เบ็ดเตรียมอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะตีเหยื่อแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้เราก็มากับอาจารย์แบงค์นะครับ
อันไหนดัง
คันนี้
นกบินชนเปล่า
ไม่รู้
ไอ้นั่นนกบินชน
แล้ว มากับอาจารย์แบงค์นะครับ นี่นะครับ อาจารย์แบงค์ช่องแบงค์พาลุยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับผมแบงค์กาโม่ฮะ
แบงค์พาลุยนะครับ อาจารย์แบงค์
ช่อง YouTube แบงค์กาโม่พาลุย
ครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะ ตีเหยื่อแล้วนะครับ ติดตามรับชมนะครับกับวันหยุด แชนแนล มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็
ไปช่องพี่ดีไหมไปช่องผม
ไป ตกปลามาก็
<laughs>
ได้มาทำกินกันที่บ้านพี่สอนนะครับ
อ่า
ไอดอลของเรานะครับ
<laughs> นี่ตอนนี้มือทำก็ทำกันจังเลยเนี่ย
ครับ
เออ
สมัยก่อนก็ เข้าคาราโอเกะเมื่อไหร่ ไม่มีพลาดครับเพลงนี้ไม่มีพลาด
อ่า
เพลงอะไรฮะ
เพลงพี่สอนครับ
เพลงอะไรครับ
เออผัวเก่าอ่ะ <laughs> อิจฉาอิจฉาอิจฉา
หัวเก่าเฮ้ยสอนสินชัย
อิจฉาอิจฉา เออ อิจฉา
หอมนะ
แบงกาโมพาลุยนะครับ
โอ้ย
นี่
หอมแล้วค่ะหอมแล้ว
ใส่นิดนึง แม่ชอบกินเปรี้ยวไหมพี่สอนกินเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเลยได้อยู่กินได้
เหรอ ไม่ต้องเยอะเนาะ
พอดีพอดีเนี่ย
นี่นะครับ
อ่า
เสร็จแล้วนะครับ
แม่
เยอะมากก็ไม่ดี
ฝีมืออาจารย์แบงค์นะครับ
โอ้โหสี แม่
ไปควรจะ
อ่า
พี่สอนทำให้กินเลยนะครับ
มา
นี่
เบี่ยงมาดูก้อยปลานะฮะ
นี่นะครับ
มาคำนี้ของเราเลยอ่ะ
ใส่ผักใส่
เจ็บ
ต้องมีตะไคร้มีตะไคร้อย่างนี้นะ
มีเอาไหม
ใช่ไหม
สดใช่ไหม
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดินไปหยิบให้
ขอบคุณครับพี่
ไงแซ่บบ่
สุดยอดครับ